ฟ้าทลายโจร ชื่อนี้คุณได้แต่ใดมาครับ ขึ้นง่ายครับเพื่อนๆครับ ฟ้าทลายโจร นี่ครับ ไม่ต้องปลูกนะครับผม เดี๋ยวเม็ดร่วงนะครับ มันก็จะขึ้นเองอย่างเงี้ยครับ ช่วงหน้าฝน หน้าแล้งถ้าตรงไหนชุ่มชื้นมันก็จะขึ้นตลอดนะครับ ฟ้าทลายโจร เป็นพืชที่ขึ้นง่ายนะครับ เขียวธรรมชาตินะครับผม สังเกตดูว่าเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ เขียวดีมาก ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ สรรพคุณมากมาย ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่ โอเค นี่นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูเม็ดฟ้าทลายโจรนะครับ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ฟ้าทลายโจร ไม่ได้ปลูกนะครับ ในกระถางเนี่ยมันขึ้นเอง เม็ดมันตกใส่ฮะ ต้น นี่เม็ดฟ้าทลายโจร อันนี้ยังไม่แก่นะครับผม นี่นี่เม็ดมันนะครับผมเนี่ยเม็ดเป็นอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ มันแก่แล้วมันก็จะแตกกระจายก็ขึ้นแถวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ ฟ้าทลายโจร ราคาขึ้นมากเลยนะครับผม ไม่ต้องปลูกนะครับผม มันเดี๋ยวมันแก่แล้วมันก็จะแตกกระจายกระเด็นไปนะครับ มันจะขึ้นเองอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นี่ครับ ฟ้าทลายโจรเป็นพืชที่ขึ้นง่ายนะครับ ฟ้าทลายโจร สรรพคุณทางยา รักษาโควิดนะครับผม ออกดอกเต็มเลยนะครับโอเคนะครับ